คนรุ่นใหม่ในฮ่องกงต้องยกย่องเพราะสู้กับระบอบอำนาจนิยมที่ใหญ่ที่สุดถามว่าสู้แล้วรู้ไหมว่าจะชนะคำตอบรู้ว่าไม่ชนะแต่ก็สู้การต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ในเมียนมาเดิมพันที่ใหญ่ที่สุดคือสงครามประชาธิปไตยในเมียนมาการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่อีกส่วนหนึ่งยังเห็นในเกาหลีใต้และในไต้หวันรวมถึงวันนี้กระแสการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ในไทยที่เริ่มขยับตัวขึ้นผมว่ากระแสการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ยังขับเคลื่อนต่อ เป็นแต่เพียงในอนาคต กระแสโลกที่มีความซับซ้อนก็จะมีผลกระทบต่อกระแสคนรุ่นใหม่ขณะเดียวกันกระแสการเมืองภายในและพลวัตของสังคมภายใน ก็มีความซับซ้อนมากขึ้นก็กระทบกับการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ ไม่ต่างกับยุค 14 ตุลา ที่พลวัตภายนอกกระทบการก่อตัวของขบวนนิสิตนักศึกษาไม่ต่างกับการที่พลวัตภายใน เป็นปัจจัยผลักดันให้เกิดการเคลื่อนไหวของขบวนนิสิตนักศึกษาผมว่าโดยภาพรวม นะครับ เป็นภาพเดียวกัน